ใครอยากรู้เรื่องวัคซีนโควิด-19 ว่า mRNA Viral Vector และเชื้อตายต่างกันยังไงนั้น มาฟังคลิปนี้ครับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานั้นจะสามารถจัดการกับโควิด-19 ได้ ถ้ามันรู้อยู่แล้วว่านี่คือไวรัสที่อันตรายต่อร่างกาย แต่กว่าภูมิคุ้มกันจะรู้ตัวนั้น เชื้อไวรัสก็เพิ่มจำนวนมหาศาล และภูมิคุ้มกันก็สู้ไม่ไหว วัคซีนจึงมีหน้าที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นรู้จักกับไวรัสก่อนที่ไวรัสตัวจริงจะมาถึง ตัวที่ทุกคนสนใจมากสุดก็คือ mRNA mRNA คือข้อความที่จะสั่งให้เซลล์ของเรานั้นสร้างโปรตีนหนามของไวรัส มันจะมุ่งตรงไปที่เซลล์ของเราและเมื่อเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปหาไรโบโซมและส่งข้อความนี้ให้ไรโบโซมผลิตโปรตีนหนามของไวรัสโควิด-19 นั่นเองครับ เมื่อมีโปรตีนหนามออกมาถือเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกาย ภูมิคุ้มกันของเราจะเข้ามาต่อสู้และรู้ว่านี่คือสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายของเรา ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้หากในอนาคตมีไวรัสโควิดเข้ามาตัวจริงแล้วก็ร่างกายเราจะรู้ทันทีและจัดการอย่างรวดเร็ว โดยที่ไวรัสยังไม่ทันแพร่ในร่างกาย ต่อมาเป็น viral vector นะครับ นักวิทยาศาสตร์ใช้ไวรัสในร่างกายของลิงชิมแปนซี ซึ่งทำการตัดแต่งพันธุกรรมของมัน โดยดึงเอาความสามารถในการแพร่พันธุ์ออกจากตัวไวรัส และใส่ข้อมูลในการสั่งให้นิวเคลียสของเซลล์สร้าง mRNA สำหรับสร้างโปรตีนหนามของโควิด เจ้าไวรัสตัวนี้ก็จะมุ่งไปที่เซลล์ครับ และมันก็จะเข้ามาประกบกับเซลล์ส่งข้อความไปที่นิวเคลียส นิวเคลียสจะสร้าง mRNA ส่งมาที่ไรโบโซม และสร้างหนามโปรตีนของโควิด-19 และภูมิคุ้มกันก็เข้าไปต่อสู้เหมือนเดิม แบบนี้ก็คล้ายๆกับที่ผ่านมา ต่อมาเป็นวัคซีนแบบเชื้อตายนะครับ ซึ่งเราเรียกว่ามันเป็นวัคซีนแบบดั้งเดิมกันเลยทีเดียว วิธีการทำคือนำเชื้อไวรัสโควิด-19 จากอู่ฮั่นมาเลยครับใส่สารที่เรียกว่าเบต้าโพพิโอนแลคโทนให้กับมันแล้วมันจะสูญเสียความสามารถในการขยายพันธุ์ จากนั้นก็ใส่อลูมิเนียมเข้าไปเพื่อเป็นการดึงดูดให้ภูมิคุ้มกันของเรารู้เร็วๆว่านี่คือสิ่งแปลกปลอม ร่างกายของเราก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อโควิด-19 นั่นเองครับ สรุปว่าวัคซีนทั้ง 3 รูปแบบนั้นมีหน้าที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นสร้างภูมิคุ้มกันเอาไว้ก่อนที่ร่างกายจะได้รับโควิด-19 ตัวจริง และเมื่อเกิดการกลายพันธุ์ของไวรัส วัคซีน mRNA เป็นวัคซีนที่สามารถปรับแต่งชุดข้อมูลให้สามารถต่อสู้กับไวรัสได้เร็วที่สุด